วันนี้นะคะเราเดินทางสำหรับการแต่งแพนด้ามาถึงเวอร์ชัน10 กันแล้วนะคะบีมบอกเลยว่าคันนี้หล่อลงตัวสมกับเป็นแพนด้าจริงๆ มาพร้อมตัวสไตล์การแต่งแบบ all terrain ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้จะหล่อลงตัวแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องบีมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ วันนี้นะคะเดินทางแพนด้ามาถึง V10 แล้วนะคะ คันนี้นะคะแต่งหล่อลงตัวจริงๆ ออปชั่นไม่ได้เยอะนะคะ แล้วบีมบอกเลยว่าคันนี้พิเศษก็คือตัวล้อเป็น all terrain แนวทางใหม่นะคะ ราคาไม่ได้แรงนะคะ อยากให้พี่ๆชมเป็นแนวทางกันค่ะ ยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ ไปค่ะบีมขอมาเริ่มที่จุดแรกกันเลยนะคะ อย่างที่บีมเกริ่นหลายคลิปมากๆนะ ตรงนี้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกอะค่ะ ลูกค้าเลือกติดตั้งตัวไฟตัดหมอกกันอีกแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ จากเดิมของตัวรุ่น Active ค่ะพี่เขาจะเป็นตัวเบ้าหลอกเนาะ ไม่มีตัวไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นดีไซน์ตัวเบ้าสีดำๆตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ค่ะ ลูกค้าติดตั้งตัวไฟตัดหมอกเพิ่มเติมกันอีกแล้วเนาะ ให้รับกับไฟ daylight ด้านหน้าตัวรถนะคะ เป็นไฟ LED นะ แล้วก็ตรงนี้สำหรับตัวของไฟตัดหมอกนะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงค่ะพี่ ติดตั้งเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถไม่พอ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ ถัดมาขยับมานิดนึงค่ะ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กันค่ะพี่ คันนี้ลูกค้าติดเซ็นเซอร์หน้า 2 จุด หลัง 2 จุด เช่นเคยค่ะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีจอบอกระยะให้กับพี่ๆด้วยนะคะ จอเนี่ยก็จะเป็นขนาดเล็กนะ ไม่ได้รบกวนสายตาพี่ๆแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวจอเนี่ยค่ะ เขาจะบอกทางซ้ายและขวาเลย บางทีอะค่ะที่เราอะค่ะขับรถจะไปชนในส่วนของวัสดุด้านหน้าหรือต่างๆก็ตามอะค่ะ เขาก็จะแจ้งเตือนเราเนาะว่าในส่วนของด้านซ้ายหรือด้านขวาเราเนี่ยที่จะชนแล้วก็จะมีระยะบอกกับพี่ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ จะไม่ได้มีจอบอกระยะนะคะ แต่ว่าเราอะค่ะดูควบคู่กับจอด้านหลังอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนให้กับลูกค้าเช่นเคยค่ะ ราคาทั้งหน้าทั้งหลังตรงนี้จะอยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออปชั่นถัดมาค่ะ เพิ่มความโดดเด่นแล้วก็สปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อตอนนี้นะพี่เทรนด์การติดตั้งเนี่ยจะฮิตเป็นไซส์เล็กกันมากกว่านะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ จะฮิตเป็นไซส์ใหญ่ใช่ไหมประมาณ 3 นิ้วอะค่ะ แล้วก็เป็นแบบมีดีไซน์แบบแบนแล้วก็ใหญ่มากขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้สไตล์แต่งรถของตัว Isuzu เนี่ยก็จะเป็นไซส์เล็กๆแบบนี้เลย ขนาดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.5 นิ้วเท่านั้นนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อพี่เลือกได้นะ ว่าอยากจะได้เป็นสีดำเงาหรือดำด้านนะคะ มีให้เลือก 2 สีเลย แล้วแต่ความชอบแล้วก็สไตล์การแต่งนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยพี่กุ้งอะค่ะ เลือกติดตั้งในส่วนของสีดำเงาค่ะพี่ ตัดรับกับตัวรถได้แบบลงตัวเลย เพราะว่าคันนี้ที่บีมเกริ่นไปเราทำแพนด้าเนาะพี่เนาะก็ได้จะดูหล่อลงตัวแบบนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นไม่พอแล้วก็ตรงนี้ค่ะ เขาจะมีในส่วนของแบบ layer ที่โป่งออกมาแบบนี้ค่ะ ให้เข้ากับตัวรถเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาค่ะไม่ได้แรงจะอยู่ที่ 3,900 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางการแต่งให้กับพี่ๆด้วยนะ ถัดมาสำหรับไฮไลท์พิเศษที่บีมเกริ่นไปเลยว่าคันนี้แต่งแนว all terrain ค่ะพี่ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวล้อทอสนะคะ ในส่วนของล้อเนี่ยจะเป็นไซส์ 18 นะพี่ all terrain สุดๆ มาพร้อมน็อตเลที่เป็นสีดำอะค่ะ ให้คุมโทนกับตัวรถแล้วก็ตัวแม็กเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางนะคะ คันนี้จะไม่ใช่ยางโตโยนะพี่จะเป็นตัวเลนโซ่ค่ะ ยางเลนโซ่นี้อะค่ะ ก็จะเป็นยาง all terrain นะคะ จะเป็นในส่วนของตัว RT07 นะคะหล่อๆสวยๆแบบนี้ ดอกยางหน้ายางสวยหมดเลยพี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคันนี้ไม่ติดซุ้มแน่นอน พี่ๆที่กังวลว่าน้องบีมันจะติดซุ้มไหมมันจะแบบเข้าไปโดนซุ้มล้อตัวรถไหมไม่ติดแน่นอน confirm 100%นะคะ มาพร้อมด้วยขนาดหน้ายางอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะ หล่อๆ สวยๆสำหรับ all terrain แนวนี้นะพี่ ราคาแม็กกับยางไม่ได้แรงนะคะ อย่างที่บีมเกริ่นไป แต่ทีนี้บีมอาจจะไม่ได้พูดในส่วนของราคาล้อแม็กเนาะ เนื่องจากว่าราคาล้อแล้วก็ยางอะค่ะ มันมีปรับขึ้นปรับลงแบบตลอดเลยพี่ ยิ่งกว่าหุ้นอีก คือตอนนี้ต้องบอกว่า part อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ราคาเขาค่อนข้างที่จะขึ้นกันนิดนึง ก็อยากจะให้พี่ๆอะค่ะ เช็คในส่วนของราคาให้ชัวร์กันดีกว่า จะได้ไม่มีปัญหากันเนาะ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใส่ไปแล้วดูดุดูหล่อเพิ่มมากขึ้นแน่นอนจ้ะ มาที่กระจกพับไฟฟ้ากันบ้างนะคะ คันนี้พี่กุ้งก็เลือกเปลี่ยนตัวกระจกพับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ตัวรุ่น Active เขาอะค่ะจะเป็นกระจกแบบเดิมๆนะ ไม่มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะในการพับเก็บอะค่ะจะเป็นมือผลักนะคะ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ เบิกศูนย์เลยนะพี่ มาพร้อมตัวสวิตช์แผงประตูให้กับเราด้วยนะคะ ตรงนี้สีมันจะเหมือนตัวรถเลย แต่พี่ๆไม่ต้องสงสัยว่า เอ้าน้องบีมเราดูในคลิปอะมันเป็นสีดำ ตรงนี้ลูกค้าเลือก wrap หลังคานะคะ ครึ่งคันตัวรถ แล้วก็ wrap ในส่วนของหูกระจกไปด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆที่ไม่ได้ wrap ตัวหลังคาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวเหมือนตัวรถเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้ไฟเลี้ยวก็จะติดที่ตัวกระจกปกติเลยนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้ค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวรถเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ความสะดวกสบายด้วย อีกทางนะพี่ตรงนี้เบิกศูนย์ด้วยค่ะ ราคาเขาก็ไม่ได้แรงนะ จะอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ ฝากเป็นทางเลือกให้กับพี่ๆด้วยนะคะ โอเค ถัดมานะคะ เหมือนที่บีมเกริ่นไปว่าเราแต่งคันนี้เป็นโทนดำเงาใช่ไหม พวกเบ้ามือมือจับทุกอย่างเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ ของตัวนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นดำด้าน ดำเงา โครเมียม เคปล่า มีให้เลือกหมดเลยค่ะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยนะ หรืออยากจะสอบถามความคิดเห็นจากบีมก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงอ่ะบีมช่วยดูให้นะ มาที่ด้านท้ายของตัวรถกันค่ะ ด้านท้ายคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งตัวออปชันอย่างอื่นเพิ่มเติมนะพี่ สปอยเลอร์เป็นสปอยเลอร์เดิมที่มาจากโรงงานนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันเป็นสีดำเพราะว่าบางคันพี่ดูมาเป็นสีขาวเหมือนตัวรถใช่ไหมคะ คันนี้อย่างที่บีมเกริ่นไปเลยว่าลูกค้า wrap หลังคานะคะ ตรงด้านท้ายตรงนี้เราก็จะ wrap ไปหมดเลย งานสวยงานละเอียดแน่นอนนะคะ อยากให้พี่ๆ confirm เลย แล้วก็สำหรับด้านท้ายตรงนี้ที่บีมบอกไปว่าคาดเอวก็จะไม่มีนะคะ ก็จะเห็นตัวโลโก้ Isuzu แบบนี้ค่ะ เด่นชัดในส่วนของด้านท้ายเลยนะพี่ต้องบอกว่าคันนี้แต่งโทนแบบเรียบๆไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเยอะนะคะ รวมทั้งกันรอยท้ายด้วย ตรงนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ติดตั้งนะคะ แต่สำหรับตัวของเซ็นเซอร์ด้านหลังตรงนี้ลูกค้าก็ติดตั้งเช่นเคยค่ะ ก็อย่างที่บีมเกริ่นไปว่าด้านท้ายเนี่ยเขาก็จะมีเสียงแจ้งเตือนให้กับลูกค้า ให้ลูกค้าสามารถดูด้านท้ายได้เลยนะคะ จากตัวจอขนาด 7 นิ้วของลูกค้าก็ตาม หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นส่วนของกล้อง 360 ก็ตามนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถดูควบคู่กันไปได้ แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนแบบปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดแบบนี้ค่ะ ที่พี่คุ้นเคยกันให้กับลูกค้าด้วยนะคะคันนี้นะคะเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าคันนี้จะแต่งออปชันอะไรเพิ่มเติม แล้วก็เบาะเป็นสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ไปค่ะ เรามาถึงภายในของคันนี้กันค่ะ บีมบอกก่อนนะคะว่าคันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งตัวเบาะหนังนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ จะเป็นสีเหมือนตัวของ Minor 2022 นะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยชอบโทนที่เป็นสีอ่อนนิดนึงเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นเบาะในส่วนของ PVC นะคะ จริงๆของตัวเบาะหนังอะค่ะพี่กุ้งอะเลือกเป็น Nappa แหละ แต่ว่า Nappa ค่ะไม่ได้มีสีที่พี่กุ้งชอบเนาะ ก็เลยเลือกเป็นเบาะ PVC นะคะ ในส่วนของ PVC ตรงนี้ค่ะพี่ราคาเขาจะถูกกว่า Nappa นะ ราคาเขาจะอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะพี่ Nappa 15,000 แล้วก็เบาะหนังแท้จะอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ สีเนี่ยก็มีให้พี่เลือกหลายสีเลยค่ะ ชอบสีไหนเลือกสีนั้นได้เลยนะคะ ถ้าสนใจในส่วนของรายละเอียดเนี่ยสอบถามบีมได้เลยนะ แล้วก็สำหรับ PVC ตรงนี้ 7 ที่นั่งมาพร้อมแผงประตูแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้พี่สบายใจหายห่วงได้เลยว่าต่อให้เป็น Nappa PVC หรือหนังแท้เนี่ยทุกอย่างในการเย็บขึ้นงานเนี่ยเราเป็นการเย็บงานใหม่ทั้งหมด ไม่ได้เป็นการถอดในส่วนของตัวอุปกรณ์ออกแล้วมาสวมทับนะคะ ตรงนี้ขึ้นงานใหม่ทั้งหมดเลยค่ะพี่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับออปชั่นเบาะหนังเนี่ยบีมมองว่าคุ้มค่ากับเงินที่พี่เสียนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเบาะผ้าค่ะ เขาจะแอบเก็บฝุ่นนิดนึงค่ะพี่แล้วก็ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะทำความสะอาดยากนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเบาะหนังนะคะ ตรงนี้ก็จะทำความสะอาดง่าย แล้วก็ต้องบอกว่าการใช้งานนะคะ ทนทานแข็งแรงแน่นอนค่ะ ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ออปชันถัดไปนะคะ ก็คือตัวจอนั่นเองนะคะ คันนี้ลูกค้าติดตั้งตัวกล้อง 360 กันเช่นเคยนะคะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นแรม4นะพี่ กล้อง 360 เนี่ยพี่สามารถดูภาพได้รอบคันไม่พอนะ แถมยังบันทึกภาพให้พี่นะคะ รอบคันด้วยเช่นเดิมนะคะ เวลาที่เราเข้าไปดูเนี่ยตรงนี้ค่ะเขาจะขึ้นมาให้หมดเลยดู Street View รอบคันแบบนี้ก็ดูได้นะคะพี่ แล้วก็อีกทั้งนะคะ ในส่วนของกล้อง 360 ตรงนี้ดูภาพรอบคันไม่พอ เราสามารถดูภาพแต่ละจุดได้ด้วยนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง มุมต่างๆนะคะ หรือทั้งสองฝั่งของตัวกระจกด้านข้างนะคะ แล้วก็อีกทั้งตรงนี้สามารถ snap ภาพอะค่ะของตัวจอได้ด้วยนะคะ เวลาที่เรา snap ภาพอะค่ะพี่มันจะขึ้นในส่วนของ4ภาพให้เราเลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ยังไม่พอพี่ของตัวแรม4นะคะ เขาจะมีตรงนี้ที่ใส่ซิมการ์ดให้กับพี่ๆค่ะ ซิมการ์ดตรงนี้พี่สามารถซื้อซิมรายปีอะค่ะมาใส่ได้เลยนะคะ ในการใช้งานนะคะ เราก็ไม่ต้องปล่อย hotspot และเราซื้อซิมการ์ดตรงนี้มาใส่ก็สามารถใช้งานในรถได้เลย แล้วก็ตัวแรม4ตรงนี้นะคะ พี่ๆที่ใช้ Android Auto หรือว่าตัวของ Apple CarPlay อะค่ะ สามารถเชื่อมต่อจากจอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ใช้งานแบบ wireless ไร้สายได้เลยนะคะบีมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ กล้อง 360 ตรงนี้ดูภาพรอบคัน บันทึกภาพรอบคัน แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วย รวมทั้งสามารถดูหนังฟังเพลงทุกอย่างในส่วนของ YouTube ต่างๆเนี่ยจากจอนี้ได้เลยนะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าสะดวกสบายแล้วก็คุ้มค่าจริงๆ ในส่วนของแรม4ตรงนี้นะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ 18,000 บาทค่ะ มาที่ออปชันสุดท้ายของตัวรถคันนี้กันนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งตัวพรมนะพี่ คันนี้ก็จะเป็นตัวพรมเดิมของตัวรุ่นรถ Isuzu เลยนะคะ น้อยคันมากนะที่บีมจะถ่าย insert ให้ดูอยากให้พี่ๆดูไว้นะ ของตัวรุ่นนะคะ Active หรือว่า Elegant แล้วก็ Ultimate นะคะ พรมเขาจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นพรมแบบนี้เลยนะคะ จะมีให้กับพี่ๆทุกที่นั่งนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้ครอบคลุมไปในส่วนของพนักพิงด้านหลังนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะแล้วแต่ความชอบของลูกค้าเนาะว่าชอบแบบไหนตรงนี้เขามีให้ครบอยู่แล้ว แต่ว่าจะไม่ใช่ตัวเป็นผ้ายางปูพื้นนะคะ เหมือนตัว ดีแม็กซ์ นะคะ ก็จะเป็นแค่ตัวพรมแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆที่ไม่ชอบสำหรับตัวพรม 6D มองว่าลวดลายมันอาจจะเยอะไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ตัวพรมเดิมของตัวรถ Mu-X ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ แต่ถ้าสนใจจะใส่พรม 6D เพิ่มนะคะ ตรงนี้เรามีให้พี่เลือกเป็น 10 สีเลยพี่ ราคาเขาเท่าเดิมจาก 2,800 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับ Panda V10 คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าจะเป็น Panda ไม่ได้ ถ้าเราไม่พูดถึงตัวแรปหลังคาตรงนี้นะคะสำหรับแรปหลังคานะบีมบอกหลายคลิปมากนะ ตรงนี้ค่ะบีมดูแลให้หมดสำหรับตัวของจด2สีให้กับพี่ๆค่ะ จด2สีตรงนี้ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ เป็นการบริการฟรีให้กับพี่ๆที่แรปหลังคานะ ตรงนี้ค่ะเวลาที่เราไม่จด2สีนะคะ เวลาที่เราเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะขอดูเอกสารสำเนารถเนาะและมันขึ้นแค่สีขาวสีเดียวแต่เราอะค่ะแรปหลังคาเนี่ยเกิน 40% แบบนี้ค่ะ เขาก็จะเรียกปรับเรานะคะ เนื่องจากว่าเราทำผิดกฎหมายนะคะพี่ตรงนี้พี่ๆที่ซื้อรถกับบีมทุกคันนะคะ บีมบริการจด2สีให้หมด และก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจจะแต่งแพนด้าค่ะ ตรงนี้นะคะแรปหลังคาเนี่ยแรปไปถึงหูกระจกจะอยู่ที่ 10,500 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามกับบีมได้เลยนะคะ ตรงนี้ดูแลให้หมดเลย แล้วก็มีรับประกันให้ด้วย 1 ปีนะคะ ติดปัญหาตรงไหนหรือว่าไม่ถูกใจตรงไหนมีริ้วรอยตรงนี้ค่ะ เขาเคลมให้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พี่ๆที่สนใจตัว Panda แบบคันนี้เนาะแล้วก็สำหรับพี่ๆนะคะ ที่สนใจแต่งแนวทางแบบ Panda V10 คันนี้นะคะบีมบอกเลยค่ะว่าสาย all terrain เนี่ยแบบนี้นะ แต่งสวยแล้วก็ลงตัวจริงๆ แล้วก็ออปชันคันนี้แต่งไม่ได้เยอะมากค่ะ ฝากเป็นทางเลือกให้กับพี่ๆนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะจะซื้อรถ MU-X ทุกรุ่นค่ะ สามารถโทรมาหาบีมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 099 5656293 ค่ะ เบอร์นี้น้องบีมขึ้นไลน์เลยนะคะ จะเป็นไลน์ส่วนตัวของบีมโดยตรงเลยค่ะ หรือไปติดตามบีมที่เพจก็ได้นะคะ เพจชื่อว่าบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ ในเพจเนี่ยก็จะมีรูปรถสวยๆให้กับพี่ๆชมกันเหมือนแพนด้าคันนี้นะคะ รวมทั้งคันอื่นๆ แล้วก็รูปส่งมอบกับลูกค้าด้วยค่ะ ให้พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าบีมส่งรถจริงโปรดี แล้วก็ดอกเบี้ยถูกแน่นอนนะคะ พี่ๆที่สนใจแบบคันนี้อย่าลืมทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับบีมนะคะ แล้วก็สำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ บีมจัดส่งให้ทุกจังหวัดเลยนะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ ครอบครัวพี่กุ้งเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ไกลนะคะ อยู่ในเมืองนั่นเองก็เป็นลูกค้าในกรุงเทพนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับพี่ๆที่สนใจจะ test drive หรือโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยทักมาถามบีมหรือโทรมาถามบีมได้เลยค่ะ บีมพร้อมดูแลนะคะ แล้วก็วันนี้นะบีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะทำคลิปส่งมอบแล้วก็คลิปรีวิวดีๆ แบบนี้ให้พี่ๆต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องบีมทำคลิปแบบนี้ให้พี่ดูกันด้วยนะ ยังไงขอตัวลาไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ